การ์ตูนมาเสิร์ฟความสุข วันสุดท้ายของเดือนเมษายนคือวันที่ 30 เวลา 9:09 น.ให้กับคุณลูกค้าที่น่ารักของการ์ตูนคุณวิลาวัลย์และครอบครัวด้วย Spacecab 1.9 เกรด S สีเทาโอเพกปี 2024 คุณลูกค้าที่น่ารักของการ์ตูนชำระเงินดาวน์แล้วก็จะรับรถภายในวันเดียวกันเลยค่ะการ์ตูนก็จัดให้ตามความต้องการของคุณลูกค้าเลยชำระเงินดาวน์เสร็จเรียบร้อยแล้วการ์ตูนก็พาคุณลูกค้าที่น่ารักของการ์ตูนมาอธิบายการใช้งานและการรับประกันของตัวรถว่ารับประกันกี่ปีและได้โหลดแอปพลิเคชัน My Isuzu หลังจากนั้นการ์ตูนก็ให้คุณลูกค้าเซ็นเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปเสิร์ฟความสุขแล้วค่ะการ์ตูนเตรียมดอกไม้พวงมาลัยดอกดาวเรือง9ดอกและพวงมาลัยดอกดาวเรือง คุณลูกค้าที่น่ารักของการ์ตูนให้คุณแม่เจิมรถให้เพื่อเป็นสิริมงคลให้รถคันนี้เดินทางไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นรถค้ำคูณใช้รถคันนี้ประกอบธุรกิจการ์ตูนก็ขอให้รถคันนี้เป็นรถขนเงินขนทองการ์ตูนขอขอบพระคุณคุณวิลาวัลย์และครอบครัวนะคะที่ไว้ใจให้การ์ตูนดูแลเป็นที่ปรึกษาการขาย ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วค่ะเวลา 9:09 น.ในวันที่ 30 เมษายน 2567 การ์ตูนขอบพระคุณนะคะขอให้รถคันนี้เดินทางไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวอีซูซุแสงหงส์ฉะเชิงเทราค่ะ